เห็ดมันปูค่ะ ป่าตรงนี้ก็อยู่ติดถนนค่ะ ป่าตรงนี้ยายก๋งจะชอบมาตอนเย็นค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันอยู่ติดถนนนะเราไม่กลัวค่ะ ยาวไปถึงนู่นเลย มาเก็บเห็ดด้วยกันนะคะ เห็ดผึ้งหวานก็มี เห็ดเหลืองก็มี เห็ดมันปูนะคะ โอ้ยเห็ดเยอะมาก เห็ดเล็กเห็ดน้อยก็เยอะ วันนี้ยายก๋งมาเก็บเห็ดให้ชาวประมงค่ะ วันนี้ ชาวประมงเขาเอาปลาหมึกมาให้ยายก๋งอ่า หกกิโล มีกั้งมีอะไรด้วย ทีนี้ ยายก๋งก็ให้เขากินตลอดแหละค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาให้อาหารทะเลเรา เราเก็บเห็ดได้เราก็ให้เห็ดเขา แต่วันนี้จะเก็บไปให้เขาอีก นี่ค่ะเห็ดเก็บแล้วนะคะ เอาแต่ดอกพอกินค่ะ เห็ดหนังไก่นะคะ เห็ดหนังไก่กำลังออก ดอกเล็กๆ ก็จะขึ้นเป็นแถว เก็บเอาแต่ดอก ที่น่ากินค่ะเพื่อนๆ อันนี้ขามันสั้น เอาตรงนี้ดีกว่า นี่ใหญ่หน่อย โอ้ย เละ โอ้ย เน่า เน่าเร็วจัง อันนี้ไม่เอาเน่าแล้ว ได้แค่นี้ ดอกเล็กเกินไป อันนี้ถ้าบ้านเราเขาเรียกเห็ดน้ำหมากใช่ไหมคะเนี่ย โอ้ยเยอะเลยค่ะ นั่นน่ะ ขึ้นเป็นกลุ่มเลย เฉพาะตรงนี้ไม่ต่ำกว่ายี่สิบดอก ไปถึงนู่นเลยค่ะ เห็ดน้ำหมาก ดอกกำลังน่ากินก็มีนะ แต่ว่ายายก๋งไม่เอานะคะ ยายก๋งไม่เคยกินอ่ะ มาอยู่สวีเดนไม่เคยกินเห็ดน้ำหมาก ก็มีให้เก็บเรื่อยๆนะคะ ถ้าขยันเดิน อยู่กับกอหญ้าอยู่กับ ที่ โล่งๆก็มี เห็ดอะไรคะเพื่อนๆมีใครรู้จักไหมคะเนี่ย ขึ้น อยู่ตรงเนี้ยเกือบสิบดอก ยายก๋งก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าเห็ดอะไร กระตอไม้ก็มีนะคะอุ้ย นี่ค่ะ ที่จะพาเพื่อนๆมาดูก็คือ เห็ดผึ้งหวานไม่มีคนเก็บ ดอกใหญ่มากเต็มป่าเลย ดอกแต่ละดอกใหญ่มาก เห็ดผึ้งหวานนะคะ เห็ดมันปูก็เยอะเห็ดผึ้งหวานก็เยอะ เห็ดหนังไก่ก็เริ่มออก ดอกใหญ่ๆเลยจ้าเห็ดผึ้งหวาน ขาลายหมวกสีส้มดอกกำลังงามๆเลย แต่ยายก๋งไม่เอานะคะ แต่ดอกนี้ มันก็ไม่ได้เล็กนะ กงจะไปเอาขามันค่ะเพื่อน เอาขาเห็ดชอบกินขาเห็ด อันนี้เป็นเห็ดยายก๋งนะคะผสมกันเลยค่ะมี เห็ดมันปูเห็ดผึ้งหวานและก็ เห็ดหนังไก่อยู่ในถุงค่ะ อุ้ยแตก เห็ดแตกเห็ดแตกเห็ดเละ เห็ดก็ดอกไม่ค่อยใหญ่ไม่ค่อยเล็ก กำลังน่ากินเลยค่ะเพื่อนๆมาเก็บด้วยกันนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเห็ดผึ้งเลือดหรือเปล่าเพื่อนๆดอกใหญ่เลย มีดอกเล็กอยู่แต่ยายกงไม่เอา เฮ้ยงามจัง ขึ้นเป็นคู่เลยสวยๆค่ะ ใหญ่มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ดอกเดียวนะคะเนี่ย เห็ดผึ้งหวานก็ กำลังเริ่มจะแก่ ไปตรงไหนก็เจอแต่เห็ดผึ้งหวานเต็มป่าเลยเพื่อนๆ ดอกสวยๆเลยค่ะ อุ๊ย สวยมาก เก็บสะสมกันไป ดอกสวยๆเลยค่ะ ตรงนี้ด้วยโอ้ย สวยอ่ะ เริ่มได้เยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ เจอแบบนี้ใครจะไม่อยากเก็บเห็ดล่ะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะ นี่ค่ะ นี่นะเดี๋ยวคงจะเปิดให้ดู โอ้ยเนาะ ดอกเห็ดสะออนดอกเห็ด พ่อบ้านก็โทรมาเรียกแล้ว อุ้ยตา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 ย ดู อุ้ยดอกเห็ด สวยมากอ่ะ มาอยู่ตรงนี้อีกนะ แล้วก็ไปถึงนู่นเลย นี่คือดอกเห็ดมันปูนะคะ ดอกสวยๆ เก็บนะคะ ขาสวยๆ ขาอวบๆ กองไว้นี่แหละ โอ้ย สวยมากอ่ะ เพื่อน ดู สวยจริงๆ โอ้ ขา มันเหมือนกับกินไปนี่กรอบกรอบสวยมากอ่ะ มีแต่ดอกอวบๆเลยตรงนี้อ่ะ ดอกแบบสุดยอดเลยอ่ะ ดอกแบบนี้เราชอบ ดอกตัน ดอก ดอกแบบ เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ ดอกแบบหนักๆอ่ะ ขาใหญ่ๆอ่ะ โอ้ ชอบเลยเห็ดตรงนี้ ชอบทุกดอกพอบ้านก็จะมาถึงแล้วยายกงก็ยังไม่ได้ออกจากป่า ก็ว่าเที่ยวหน้า สวยอย่างนี้ใครจะอยากกลับบ้านเนาะ ว่าทำงานก็คิดถึงแต่ป่าเห็ด นี่ดอกสวยเลยค่ะ อันนี้เป็นกิ่งไม้ที่เขาตัดแต่งป่าแล้วเขาก็ใส่ทับๆกันไว้ ค่ะ เดี๋ยวจะกงขอตัดขาเห็ดก่อนนะคะ เพื่อนจ้าจะกลับบ้านแล้วก็ยังเจออีก เอาเอาดูดูแล้วมันสวยอย่างนี้จะใครจะอดใจไหว เละเลย Jaj Gongก็เดิน เก็บเอาแต่ดอกน่ากิน โอ้เยอะแยะเลยอ่ะ อันนี้ก็เป็นเห็ดที่เก็บนะคะ Jaj Gongจะเอาไปให้ชาวประมงค่ะ เห็ดสวยๆเลยค่ะ ใส่ตะกร้าผลไม้ก็ได้สามตะกร้า ก็ประมาณ สี่ สามสี่โลนี่แหละค่ะ สามเกือบจะสี่โล จะเอาไปให้ชาวประมงค่ะ เพราะว่าเขาเอากั้งกับ ปลาหมึกมาให้ค่ะ มาถึง Jaj Gongก็ทำปลาหมึกต่อนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าปลาหมึกสดก็เอามาให้นะ มันต้องมา ทำขี้ค่ะเพื่อนๆเขายังไม่ได้ทำขี้เลย และนี่ก็เป็น เห็ด หนังไก่นะคะ กับ เห็ดผึ้งหวาน อันเนี้ยเป็นเห็ดหนังไก่ ส่วนนี้ก็พวกเห็ดผึ้งหวาน บางอัน Jaj Gongเอาแต่ขานะคะ Jaj Gongจะ กินเฉพาะขาค่ะ ดอกที่ใหญ่หน่อย Jaj Gongจะเอาแค่ขามากินนะคะ เดี๋ยวจะไปล้างทำความสะอาด ส่วนเห็ดเหลืองนี่ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่เอาไปให้ชาวประมงค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ